แบทเทิลครับ เริ่มเกมในครึ่งเวลาแรก นะ เสียงเป็นยังไงบ้างครับแตกหรือเปล่า นะ ถ้าเสียงแตกก็บอกนะครับ นะตอนนี้กำลังปรับจูนอยู่ครับ ขอบคุณครับอาร์ตคอการถ่ายทอดสดไม่เสถียรขอบคุณมากครับ โอ้โห เอาละครับเกมเดินต่อครับ เปิดมาใหม่ ชกแล้ว โอ้โหแล้วเป็นชกแล้ว โอ้โหแล้วเป็นประตูครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ จากคาบินัน ขึ้นไปเติมแล้วตอกส้นเลยครับ โอ้โห สดาขวาแล้วติด ซัดโอ้โหเกือบได้ประตูที่สองครับตุนสลามซ้าย แล้ว super save ครับโอ้โห ไป แล้ววัดสกัดไว้ได้ครับคาบินัน กรอดเข้ามาใหม่มองได้ โอ้โห เกือบ เอาละครับขอนำท่านกลับมาที่ พี ที Stadium ครับสนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล โอกาส เกือบจะได้ประตูที่สองครับนาธานยิงออกไปเองครับ โอ้ โอกาสขึ้นนำอย่างรวดเร็วครับแต่ก็หลุดลอยครับ จากลูกเซตพีซครับ ซ้ายมาแล้วปั่นมาจังหวะนี้ แล้วเป็นจังหวะนี้ แล้วเป็นประตูครับโอ้โห โอ้โห เอาเลยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ หมายเลขสี่นะครับธนาวุฒิกลิ่นสุคน แล้วประตูที่เสมอเป็นของนราเหมือนกันครับ นะหวน คนจังหวะนี้ ยัดโอ้โหยังไม่ผ่านมือของ จารุเดชครับ เหนียวเหลือเกินครับวันนี้ครับ โอ้โห ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลา